เจ็บอันนี้อ่ะ
เอาแต่ต้องมาหุงวิถีไปด้วยเนาะ
หุ่นไหนช่วงเลยวะเอาตำหุ่งให้ได้โคงหนึ่ง กินตำหุ่งแต่เช้าเลยไปเด้อ
เอานิดนึงเด้อ
บ๊ายบาย โดยเดี๋ยวมาสุดหน้าเดี๋ยวโทรหาอีก
ไปนำกันหมด
ไปนำกันหมดมือ ตอนเช้าทุกคน ตอนนี้น้องโอกับไอทิพย์กำลังเช็คเอาท์ออกจากโรงแรมเนาะ ตอนนี้เรากำลังสิเดินทางไปต่อเมืองโพนทองไป เพชรภารกิจของไอทิพย์ไปตามหาญาติเนาะ แต่ว่า ตอนน้องอูไปน้องอูอาจจะไทยตอนเช็คเอาท์แล้วก็ไปกินข้าวเนาะ ตอนนี้เราเช็คเอาท์ออกแล้วเราสิไปกินข้าวเนาะ ไปกินข้าวอยู่ตลาด แล้วหลังจากนั้นเราจะก็สิขึ้นรถไป แต่ว่าน้องอูอาจจะแค่เช็คเอาท์แล้วก็ ถ่ายตอนเช็คเอาท์แล้วก็ตอนกินข้าวเนาะ ส่วนหลังจากนั้นจะให้ เป็นคลิปของไอทิปไปเนาะ เพราะน้องอูต้องถ่ายคลิปให้ไอทิปเนาะ เพราะว่าเพื่อนต้องไปตามหาญาติให้พี่น้องอยู่ที่อยู่อเมริกาว่าซั่น แล้วมื้อนี้เราก็จะไปตามหาญาติให้ ไปตามหาญาติให้เพิ่นหนึ่งมือเนาะ หลังจากนั้นหลังจากที่ตามแล้ว แล้วเราก็สิไปเล่นเนาะ เราจะลงไปที่อัตตปือกับเซกองเนาะทุกคน แต่ว่าตอนนี้ พนักงานบ่อยู่ ฮัลโหล มีคนอยู่บ่ เอาไอ้ที่อ่านพนักงานไปใส่
พนักงานอะลองไปทาง ลองอย่างลองไป
ตอนนี้เราว่าจะเช็คเอาท์ออกมาเลย แต่ว่าอันนี้อย่างวะ อันพนักงานบ่เห็นเนาะ เขาก็เลยปะเครื่องไม่ทันก็เลยแบบย่างออกมากินข้าว ตอนนี้กะเป็นตอนเช้าๆประมาณ7 โมงกว่าๆ7 โมงครึ่งเนาะ คนกำลังแบบไปล่าไปกาดแบบ รถหลายแหงเชีย ไอตอนนี้เขาว่าจะไปกินข้าวอยู่ตลาดดาวเฮืองว่าซันเราลองย่างๆไปก่อนว่าสิได้อยากกิน แต่ก็คือสิบ่มมข้าวเปียกดอก คือสิบ่มมข้าวเปียกกับแบบพวกข้าวปอกข้าวปุ้นดอกแบบเป็นพวกเส้นหลายกว่า <laughs> ทุกคนทีแรกว่าสิไปตลาดดาวเฮือง แต่ว่ามันไกลแล้วเราบ่มีเวลาเราก็เลยแบบสิมากินข้าวอยู่นี่เอาเนาะ ไปทิพย์กินซุปหน่อไม้บ่ เนาะ
กินหน่อไม้บ่
เออ
มีบนหนังบ่
ฮะ
ฮะ
บ่มี
ไปนั่งกินโรงแรมมันเลย มันสิให้กินบ่ล่ะ
จ้ะ
อันนี้ซุป ตามแม่ซุปขนาด
มีซุปหน่อไม้ มีตำบักหุ่ง มีส้มผัก เอาอีหยังวะเฮา
แต่แนวสมๆเนาะ
สิ้นสวรรค์นี่
บ่อยากกินอาหารที่มันนั่นนั้นเจ็บท้อง
บ่เจ็บอันนี้อ่ะ เอา
แต่ตำบักหุ่งที่เห็นไม่ได้น้อยเนาะ
หุ่นไหนช่วงเลยวะเอาตำหุ่งให้ได้โคงหนึ่ง กินตำหุ่งแต่เช้าเลย
เอานิดหนึ่งเด้อบ่ต้องเอาหลาย เอาพอเฮา เอาหลายเฮาบ่กินหมด
เออ
จะได้ หน่อไม้ก็เอา
เอาละเด้นี่
เอาละบ่
บ่เฮ็ดปานใด ใส่ห้ามากก็ได้
ลองเบิ่งดูแจ่วปากเซ
แจ่วอีหยังอันนี้
แจ่วอีหยังกะยาติ
แจ่วปลาแดก แจ่วปลาแดกเนาะ
<laughs> อาหารเรา
เขาเด้อ3,000
จะกินแจ่วปลาแดกว่ะเพราะว่ามีตำบักหุ่งแล้วใดมีแจ่วอีกว่าตำบักหุ่งแล้วก็เลย
เออเอาตำบักหุ่งแล้วก็ได้
เออ อันนี้เป็นห้านต่อหน้าคนละฟากกับโรงแรมที่เฮามาเนาะแต่ว่าว่าสิไปกินข้าวอยู่ดาวเงามันไก่โหดย่างลงไป <laughs> บ่มีเวลาหลายกินอยู่นี่ก็ได้เราจังค่อยอัน เดินทางต่อนี่เนาะบรรยากาศ
อันไหนเนาะคือ2,000อีกตัวว่า3
รถกำลังหลายคนกำลังเที่ยวไปกาด
เคยศึกษา เคยถาม
แม่น อยู่ไสฮู้เด้ หิว
มีของกินเนาะมี ซุปหน่อไม้ ตำบักหุ่ง ซีนแดดเดียวแล้วก็อันนี้
ซับเวเอ้ยอิหยังพิกกี้บี้พิกกี้บี
พิกกี้บี้ เป็นข้าวจี้มีซีนอยู่ข้างในเนาะเอ้ยที่เพิ่นอยากกิน
คล้ายๆแฮมเบอร์เกอร์
คล้ายๆแฮมเบอร์เกอร์
<laughs> มื้อนี้เฮาหาเบอร์เกอร์ยังบ่ได้เฮาก็เลยแบบว่า
กินเนี่ยเขานั่งกินข้าวอยู่โรงแรมแต่ว่าเขาเช็คเอาท์ออกแล้วแต่ว่าเขากินข้าวก่อนแล้วเขาก็สิแบบ
อันนะ กินกิน
เดินทางเนาะไปซอกลัดรถไปเดี๋ยวเรามากินข้าวกันเลยทุกคนข้าวเช้ากันนักเติบเนาะ
ข้าวเช้าก็นักเติบ
อันนี้เครื่องเรา ไป ตอนนี้เราได้รถไปแล้วเนาะ <laughs> หลังจากที่แบบนั่งท่าด่วน แต่ว่า เพิ่นก็บ่เคยไปคือกัน ทางที่แบบบ้านทางบ้านที่เราสิไปเพิ่นก็บ่เคยไปแล้วก็แบบว่า ลองเบิ่งว่าสิเป็นอะไรเพิ่นว่าทางยากว่าซั่น <laughs> เดี๋ยวเราสิไปนำรถคันนี้เขาเหมารถคันนี้ไปเนาะ
มันตู้ทางประมูลเดี๋ยวนี้วะ
อ่ะ เรา
อ้าวของนะมันเรียกไป
เข้าในบ่
เอาไหนเอาไหน
<laughs> เอาเข้าทางใน นี่คือรถที่เราสิไป
ความว่าคือสิบ่เมาโลด
หวังว่าสิบ่เมาแต่รู้สึกสิเมาแล้วนี่
อันน่ะมีหานขายมีหานขายบัตรเติมเงินราคาสูงบ่ พาอัน
เอาอันแว่นลงให้เราหน่อยหนึ่งไง
เติมบัตรราคาสูง
บ่ได้ติได้บ่
ได้ได้ เออนี่
เพราะว่าอันอยากซื้อไว้นะ
โอ้
เอ๊ะ
ลืมซื้อบัตร
เออซื้อบัตร
เฮ้ยทุกคน
ตอนนี้เราเห
กำลังเริ่มต้น
มารถเพิ่นไปแต่ว่า
ภารกิจกำลังเริ่มต้น
ต่างเพิ่นก็บ่ฮู้ทางน้องอู้ก็บ่เคยมาบ่ฮู้ทางคือกันแต่ว่าบ้านที่สิไป
บอกก็ไปหอดโตเกียวนั่นจักอยู่ไปหอด
อ๋อ
มันน่ะเขาไปไหนเด้
เข้าไปในอีกเนาะเดี๋ยวเราไปเบิ่งนำกันว่ามันเส้นทางมันสิเป็นอะไร
เออ แม่นแม่ เออสิเป็นไหนเขาก็เว้าไปก่อนบ่ได้นะ
เออแม่น
ใกล้ใกล้บอตอนนี้ไปต่อเขียนเนี่ย
ใกล้แล้ว
50 ลักแท้
50ลักว่ะ
โอ้ สิบลักไปนำกันไปเบิ่งนำกันว่าสิเป็นอะไร
เออเบิ่งนำกัน
ไปนำกันโอ้พอดีได้
ตามไปเที่ยวนะ
เออ
เบิ่งทางภูเนาะ
เออ
ภูสะเหลา
โอ้คณะมาคณะมันเลี้ยวเวียกแล้ววันนั้นกลับมาพร้อมเพื่อนในเพื่อนพาขึ้นภูสะเหล่า <laughs> คักเด้
เออ7 ลัก 8 ลัก
สองแถว
เออ นี่ทุกคน <laughs> ตอนนี้เรากำลังที่ออก
ถ้าเราแบบ
ไปจากบ้านออกมาจากบ้านกุดน้ำขุ่นแล้วเนาะบ้านที่ไอที่ไปตามหาญาติแล้วเขาบ้านที่พวกเขาก็สิพากันไปกินเฝอเนาะแต่ว่าเรื่องรายละเอียดการตามหาญาตินะคะต้องไปเบิ่งที่ช่องไอทิปเนาะไอทิปเราถ่ายไว้ละเอียดยิบแล้วก็ จังน้อยเดี๋ยวเขา
ให้ถ่าย
อู้เป็นคนถ่ายเนาะอู้เป็นคนถ่ายแหละถ่ายไว้ละเอียดยิบเนาะแต่ว่าต้องให้ไอทิปเป็นคนตัดเนาะ <laughs> เออ
สั่งคือสิปวดหัวหนาดู
เออ เดี๋ยวตอนนี้เขาจะเอาไปกินเฝอก่อนเอาไปกินเฝอแล้วก็วันนั้นจะค่อยซี
ถ่ายไล่ก่อน
ไปกลับเข้าคืนนครปากเซเนาะกลับเข้าไปนครปากเซคืนแล้วก็ เพราะตอนนี้เขาออกมาจากบ้านกุดน้ำขุ่นเมืองโพนทองแขวงสะหวันนะเอ้ยแขวงจำปาสัก สะหวันนะเขตได้ใส่ว่าแขวงจำ
ตกแขวงไรจะไม่ทันนั้นตกใจ
แขวงจำปาสักเนาะตอนนี้เราจะออกไปกินเฝอก่อนละกะตอนแรงอาจจะมีการไปโละไปลิ้นแถวใน นครปากเซเนาะพวกไนท์มากอกมาร์เก็ตอีหยังอันบอสิเดี๋ยวไปเบิ่งว่าไนท์มาร์เก็ตอยู่ปากเซมันจะคือไนท์มาร์เก็ตอยู่เวียงจันทน์บ่จะมันคือกันแบบว่าเลยสิบบ่คือเนาะเราต้องไปเบิ่งกัน
แล้วเขาสิเมื่อเขาสิไปหาโรงแรมแล้วสิ
แม่นเมื่อเราต้องแต่ว่าเราต้องไปเปลี่ยนโรงแรมนอนเนาะเพราะว่าเราจะบ่นอนโรงแรมเก่าแล้วเราจะไปเปลี่ยนโรงแรมนอนไปซอกนอนในหลายโรงแรมเนาะ
พักกินพักผ่อน เก็บประสบการณ์
<laughs> โอเคทุกคนเจอกันตอนไปกินเฝอเนาะ
แม่มาดาวคือจังได
ตอนนี้เรามากินเฝอ สั่งเฝอให้อีพ่อกับอีแม่ค่ะแล้วเรากินข้าวเปียก
บริถามเพิ่นเลยแล้วเพิ่นอยากกินตัวใด
<laughs> บ่ถามเลยนะว่าจะกินอย่าง
กินอันใดที่มัน
โอ้ยอยู่น้ำเสยเนาะ
อยู่ซิ
ป้า
โอ้กลัวไป
เอื้อยล่ะเพิ่นอยู่นำ
อ่า
ใครๆก็ชอบกินข้าวเปียก
ยามมาแก
น้ำส้ม
อ่ะอ่ะ
ฮะ
ต้องเอาน้ำส้มนั่นใส่
เออ มันบริวารเลยนะว้าว มะนาว
มันมีบ่
ไม่มี
เออใส่อันส้มมัน
มีของหนัก
อืมใส่ส้มแล้ว อืมใส่น้ำส้มนี่รสชาติจะเป็นแบบตะกี้เนาะ สมัยมสมัยอันประถมนะ มีหมักเผ็ดดิบบ่ อยู่เพิ่นแนมเอา
เพราะว่าคือเล่า คือกันเอา
แต่เนี่ย
อ้าวคือลูกชายแล้วเหรอ
ลูกชายบ่
ลูกไส้ ลูกชายคือ
ลูกชายของลูกไผ่แล้ว
อืม ฮะ
เราอีนาง
โอ้
นี่คือพ่อมันน่ะ แม่นี่พระ
ฮะ
แม่มันนี่พระ
นี่ป้าคือว่าถิ่มลูกเลือกไปเลี้ยง
อืมป้ากัน จะเป็นเหลี่ยมจะข้อขึ้นนะ
เอากะปิไปให้ บ่กินบ่ทางนั้น
เอาเลยนะเอาไปเถอะเขาบอกขึ้น
ลืมกินข้าวเด้อพี่น้อง
สิหมดละ นี่ทุกคนหลังจากที่เราไปกินข้าวมาแล้วกัน ได้เข้าไปตลาดแล้วตอนนี้เรามาฮอดคิวรถเมล์ สายใต้หลักแปดเนาะตอนนี้เรากำลังที่เดินทางไปที่เซกองเนาะ <laughs> ตอนนี้เรากำลังที่เดินทางไปที่เซกอง
มันกำลังสิต่อกัน
อ๋อคันใดคันนี้บ่
เอาคันนี้บ่
อ๋อที่เพื่อนสวรรค์วะอันนี้
เอาตะปื้อไปใส่
อ๋อตะปือ
เจ๊กล้อง
เช็ค
บ่ได้ไปเนาะ
อ๋อยังบ่มีเซกองยังบ่มาวะ
ไปเช็คก่อน มาวะ
เออนั่งทายหันได้
อ๋อเซกองยังบ่มาแต่เราต้องนั่งท่า
นั่งทายหันก็ได้
ไปกันเด้อขอบใจเด้อ
สวัสดีสวัสดี
บ๊ายบาย เดี๋ยวมาสุดหน้าเดี๋ยวโทรหาอีก
ไปนำกันหมด
นั่งอยู่ซะ
ไปนำกันหมดมือ คลิปนี้น้องอูกับซิปิดคลิปเพียงเท่านี้เนาะ
กูว่าคือกันกับแม่เนี่ยอยู่ไสเด็ก
จ้า
ใช่แต่ละอยู่
นี่ก็คือ ตลาดดอนเพิ่นขายเครื่องเนาะตอนนี้ก็เป็นท่ารถเมล์
ลงไปหาเลย
สายใต้หลักแปดเนาะตอนนี้น้องอูซีขึ้นรถท่ารถแต่เซกอง ท่ารถแต่เวียงจันทน์มาก่อนเนาะแล้วสิขึ้นรถเซกองไปต่อที่เซกองหลังจากนั้นเราไปเจอกันที่เซกอง <laughs> ตอนนี้ทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่ท่ารถขี่รถ สายใต้หลักแปดเนาะตอนนี้น้องอูก็สิกินมากวันเผาท่ารถเนาะเพราะว่ารถมันสิมาประมาณ3 โมงแล้วเราจะไปฮอดอะ
เดี๋ยวนี้มันก็3 โมงเลย
อะไรประมาณ3 โมงปลาย
เออ 3 โมงไปนี่ยังบ่ฮอด
แม่แล้วมันสิไปฮอดฮาแล้วเฮาสิเดินทางไปฮอดเซกองประมาณ7 โมงเนาะแต่ว่าเฮาสิปิดคลิปเพียงเท่านี้เนาะแล้วเฮาไปเจอกันอยู่เซกองมือใหม่เป็นคลิปใหม่เนาะ <laughs> หรือว่าทุกคนไปติดตามการเดินทางที่ซองไอทิปได้เนาะตอนที่ไปเซกองอยากจะบอกว่าตอนนี้ขอกินก่อนนะคะ อ่ะ ไอ้ว่าอัตตปือเนาะ แต่เพื่อนบอกว่า เซกองมันใกล้กว่าอัตตปือว่ะมันนะ
เจกอง
เขาก็เลยที่ไปอัตตปือก่อนหลังจากนั้นเขาจะไปเซ
เขาไปเจกอง
แล้วก็เขาจะไปเซกองก็แล้วเขาจะก็จะไปอัตตปือไอ้ดิมึงจะไปทางเดียวแทน ซึ่งมื้อนี้เขาก็ไปมืดมือเนาะ
พลังงานก็ยังเรือเซยเนาะ
เจอกันที่เซกองนะทุกคนเป็นคลิปใหม่อยู่ที่เซกอง
เซกองบ่มีแล้วเขาบ่ได้เข้า
ฮะ
รถใช้กองบ่มาเขาบ่เข้าหมายถึงว่าต้องไปลาดบ่อนอื่นบ่ หรือใดๆหรือบ่มาเลย
เขามาแต่สวรรค์เขาเมื่อแล้วเขาหอนรักเสาเอ็ดน่ะเขาโทษใคร
ฮอดลัก21แล้ว
อ้าว
อันนั้นเฮาขอเบอร์โทรเพิ่นได้บ่
เพราะว่าเพิ่นมาฮับเพิ่นไปได้หรอ
เบอร์โทรรถ บ่เฮาสิจ้างรถไปหาเขา
อ้าวแล้วคือบอกเขาคือเป็นอย่างปกติมันก็บอกเขาอ่ะ
ถ้ามือกับเขาต้องมือกับเขา
อ้าวเป็นอย่างเช่นนั้น
เอ้า
เขาขี้ข้านเขาไม่ได้คนเขาก็เขา
บ่ขอเบอร์โทรเราแหน่ได้บ่ เบอร์โทรรถ
โอ้ยเขาประทาจะแล้วเขาประทาเขามาแล้ว
บ่ได้ให้เราทานะสิจ้างรถไปให้มันทันเรา
พูดพัก
นี่ทุกคน ตอนนี้ อูได้ขึ้นรถเซกองแล้วเนาะ ทีแรกคิดว่าสิบ่ได้ไปนะถ้ารถบ่โดน ถ้าจนก็เป็นชั่วโมงเนาะ แล้วตอนนี้พอดีรถมาละ วันนี้น้องอูก็สิขึ้นไปเซกองอะเนาะเฮาน้องอูจะปิดคลิปเพียงเท่านี้เนาะ ส่วนคลิปการเดินทางไปเบิ่งที่ช่องไอคลิปเนาะว่าน้องอูแล่นซำใดแล้วเราไปเจอกันอยู่ที่เซกอง แต่ว่าคลิปนี้น้องอูสิปิดคลิปไปก่อนเนาะฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วย ทีแรกเราคิดว่าเขาสิบ่ได้ไปแล้วเพราะเขานั่งท่ารถดนขนาดเลย อันนี้เขาก็สิไปนะทุกคน
โคแบตเด้
บ๊ายบาย